เพจ ซี เอส ไอ แอล เอ โพสต์ข้อความหัวข้อ เขมรโดนตบหน้ากลางเวทีโลก โดยระบุว่า ฮุนมาเน็ต นายกรัฐมนตรีเขมรได้เข้าเรียนที่เวสต์พอยต์ก็เพราะบารมีของพ่อฮุนเซน อเมริกาให้โอกาสแต่กลับถูกตอบแทนด้วยความเนรคุณ จากมิตรในอดีตกลายเป็นศัตรูเชิงยุทธศาสตร์ในปัจจุบัน เพราะเขมรไม่รู้จักบุญคุณของสหรัฐ สุดท้ายอเมริกาก็เทเขมรทิ้ง และตัดสินใจจดจำในฐานะภัยคุกคามมากกว่าพันธมิตร ย้อนกลับไปยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึงปี สองพัน สหรัฐพยายามรักษาความสัมพันธ์กับกัมพูชา มิตช์ แมคคอนเนล วุฒิสมาชิกจากรัฐเคนทักกี้ ถึงกับเซ็นรับรองให้ฮุนมาเน็ตได้เข้าเวสต์พอยต์ แม้โดยปกติเวสต์พอยต์จะไม่รับนักเรียนต่างชาติ เว้นแต่จะได้รับการเสนอชื่อ nomination จากสมาชิกรัฐสภาสหรัฐหรือกระทรวงกลาโหม กรณีของฮุนมาเน็ตจึงถือเป็นข้อยกเว้นพิเศษที่เกิดจากความหวังทางการทูต เขาเป็นหนึ่งในไม่กี่คนจากกัมพูชาในประวัติศาสตร์ที่ได้เรียนที่เวสต์พอยต์ ด้วยความช่วยเหลือจากฝ่ายการเมืองสหรัฐ ในยุคที่วอชิงตันยังพยายามประคับประคองความสัมพันธ์กับฮุนเซน แต่เมื่อเรียนจบเขากลับนำความรู้ไปฝึกกองกำลังลับ หรือ บี เอช คิว เพื่อกดขี่ประชาชน ลอบสังหารฝ่ายค้าน และสร้างเครือข่ายอำนาจของตระกูล และวันนี้ ทรัมป์ตบหน้าตระกูลฮุนกลางเวทีโลก กำลังจะสั่งแบนชาวเขมรเข้าสหรัฐ ขึ้นบัญชีดำ ฮิลรอนกรุ๊ป และบริษัทในเครือของตระกูลฮุนเซน ระบุชัดว่ากัมพูชาเป็นพันธมิตรของทุนจีนสีเทา และกลายเป็นแหล่งฟอกเงินระดับโลก กัมพูชาในยุค สองพันยี่สิบ คาสิโนโลกใต้ร่มจีน ฟอกเงินผ่าน เอ บี เอ Bank Bank of Cambodia สร้างเมืองเฉพาะคนจีนในสีหนุวิล เกาะกง ปอยเปต อนุญาตให้จีนขุดอุโมงค์ใต้ดินเชื่อมคาสิโนกลางกรุงพนมเปญ ทหาร บี เอช คิว ที่เคยฝึกจากตะวันตก กลับกลายเป็นเครื่องมือปกป้องอำนาจเผด็จการ ในช่วงท้ายเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ ยังระบุด้วยว่า คำถามจากประชาชน เรารู้แล้วว่าผู้นำเขมรคบไม่ได้ และยังทรยศแม้กระทั่งอเมริกาผู้เคยมีพระคุณกับฮุนมาเน็ต แล้วทำไมผู้นำไทยบางคนถึงยังไปคบกับพวกนี้